เมนูอาหารของร้านตำปากบานนะครับโอ้โห แต่ละเมนูนี่บอกได้เลยว่าหน้าตาน่ารับประทานมากแล้วก็ จานโตๆแต่ราคาไม่โตตามนะครับ ตำข้าวโพดไข่เค็มจานนี้60 บาทเท่านั้นนะครับดูสีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก ตำไทยครับจานนี้50 บาท ตำปูปลาร้าจานนี้40 บาทเท่านั้นนะครับ ยำทะเลน้ำข้น139 บาทโอ้โหเครื่องแน่นๆกันเลยทีเดียว ภาชนะใส่ข้าวเหนียวเขาเก๋มากเลยนะครับ ปีกไก่ทอดมาในภาชนะเก๋ไก่89 บาทเท่านั้นนะครับ ข้าวผัดหมูไส้ใหญ่149 บาทนะฮะ ทานกันได้หลายคนเลย signature ของทางร้านก็คือซุปเปอร์ปากบานทะเลนะครับจานนี้โตๆ250 บาทเท่านั้น อาหารทานเล่นสำหรับคุณหนูๆก็มีนะครับเฟรนช์ฟราย89 บาท ภาชนะใส่ข้าวเหนียวเขาเก๋มากนะครับเป็นภาชนะจักสานของดีของโซนบ้านบึงกับพนัสนิคมนะครับดูนะ นี่แจ๋วมากดูนะฮะเขาให้เครื่องแน่นๆเลยนี่60 บาทนะครับ เมนูของที่ร้านเนี่ยราคาไม่แรงนะ บอกได้เลยว่า ใครมาทานคุ้มค่าแน่นอน รสชาติเข้มข้นมาก เข้มข้น เขาต้องกินข้าวเหนียวตาม เมนูนี้อย่างนี้เลยนะ เมนูส้มตำไทยนะครับดูนะครับ ก็ตำเส้นที่สวยเลยนี่แล้วสีสันดูน่าทานมาก เมนูส้มตำหมดที่นี่รสชาติจัดจ้านมาก ตำปูปลาร้านะครับโอ้โหสีสันนี้นัวพริกนี่ สุดยอด ปลาร้านัวมาก นี่คือเมนู signature ของทางร้านนะครับ ซุปเปอร์ปากบานทะเล เนี่ย จานใหญ่ๆเบิ่มๆอย่างเงี้ย250 บาทเองนะครับ ผมดูแล้วน่าจะประมาณ 2-3 ท่านนะทานได้ สีสันเขาเนี่ยสุดยอด ดูนะครับ กุ้ง ปู หอยแครง ปลาหมึก ดูนะฮะ โอ้โห เครื่องเขาสุดๆจริงๆ นี่นะครับ ทานส้มตำเผ็ดๆต้องแก้มด้วย ไก่ทอดแบบนี้เนาะ ดูนะฮะ ทอดมาได้แห้ง นี่ กินกับตำไทย สุดยอด เมนูแซ่บๆของเขานี่ แซ่บสมชื่อนะครับ สมชื่อ ตำปากบาน เนาะ <laughs> ดูนะก็ผัดจานโตๆอย่างเงี้ย ผมว่า4ท่านเนี่ย กำลังดีเลยนะ เพราะว่า จานใหญ่มาก และสนนราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับ มาดูหมูชิ้นโตๆอย่างนี้เลยนะ ต้มยำนะครับ เขามีเห็ดด้วยทะเลดูเนี่ยแน่นๆเลย โอ้โห ร้านนี้ของแท้ ต้มยำน้ำข้นที่แท้ทรู ทุกรายการที่ชิมมาเนี่ยอร่อยจริงนะครับ อร่อยจริงๆต้องยกนิ้วให้เขาเลย ยำผักบุ้งกรอบ โอ้โห ดูน่าทานมากเลยครับ ยำผักบุ้งกรอบ ดูนะครับ เขาทำได้น่าทานมาก ผักบุ้งนี่เขา ชุบแป้งมาแบบนี้นะ ดูน้ำยำเขาครับ น้ำยำนี่ มีกุ้งด้วย นี่นะฮะ
ครึ่งชั่วโมงครับ2คิวออเดอร์ ยาวมากเลย ตัวพิเศษพักหนึ่งเลยนะครับขอโทษด้วยนะครับ ได้โดยประมาณ
ต้นมือครัวนี้เขา มีความเข้มข้น แล้วก็วัตถุดิบเขา ถ้าไม่สดไม่ขายนะครับ
ถ้าเขาไม่ได้เขียนถ้าก็เป็นกับข้าวที่